ช่วงเล่าข่าวชาวตรัง
คุณผู้ฟังค่ะในช่วงข้องลาวข้าวชาวตรังค่ะเจ้านางนะคะกามีเรื่องราวของโครงการดีๆที่รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณมาให้จังหวัดตรังของเราในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนช่วงนี้นะคะถ้าไม่แล่งถึงโครงการนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าฝนตกมาต่อเนื่องอยู่แล้วจังหวัดตรังของเราก็เตรียมการเฝ้าระวังเรื่องของปัญหาน้ำท่วมนะคะคุณผู้ฟังที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคมแล้วก็มกราคมของทุกปีค่ะตั้งแต่ย้ายมาอยู่จังหวัดตรังนี่เจ้านางเจอน้ำท่วมหลายครั้งแล้วค่ะคุณผู้ฟังค่ะโครงการที่เจ้านางแรงถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนท่านได้ลงพื้นที่จังหวัดตรังของเรามาติดตามนั่นก็คือโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังค่ะคุณผู้ฟังจากเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำได้ใช่ไหมคะน้ำท่วมครั้งใหญ่ในจังหวัดตรังของเราหกสิบสามตำบลสามร้อยแปดสิบหกหมู่บ้านนะคะมีคนโทกน้ำท่วมเมื่นเก้าพันว่าครัวเรือนความเสียหายประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาทแล้วจากข้อมูลสถิติฝนตกหนักในรอบยี่สิบห้าปีค่ะคุณผู้ฟังค่ะปริมาณน้ำลากนี้สูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โลกบานโลกบาทเมตรต่อวินาทีแต่ศักยภาพแม่น้ำตรังของเรารับน้ำได้เท่าไรคุณผู้ฟังโลไม้หกร้อยโลกบาทเมตรต่อวินาทีที่นี่น้ำมันลากสูงสุดถึงพันเซทันคิดแล่ตะกี้เท้าคุณผู้ฟังมันก็เลยเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะคุณผู้ฟังห้าสิบสี่นี่สองปีหลังนี่เจ้านางมาเจอจังๆเลยเพราะย้ายมาจากภูเก็ตไม่ไหมที่นี่มันก็จำเป็นจะต้องออกแบบคลองระบายน้ำทรายไม่เผื่อระบายน้ำส่วนเกินเพราะธรรมชาติของแม่น้ำตรังมันคดเคี้ยวไปมาซิกแซกสายกว้าสายกว้าน้ำมันก็ไหลไม่คลองเลยค่ะคุณผู้ฟังแถมบางทีนะคะมันอาจจะมีตะกอนมั่งมันมีวัชพืชปกคลุมนะคะอากีดขว้างทางน้ำมั่งต้นไม้หักโค่นโดยธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางพระครูปัญญาวัชราภรณ์เจ้าอาวาสวัดนาเมืองเพชรนะคะตำบลนาโตมิ่งท่านได้มีลิขิตนำความกราบบังคมทูลพระกรุณาข้อพระราชทานโครงการก่อสร้างฝ้ายน้ำล้นและการขุดคลองทรายไม่เพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ตำบลนาโตมิ่งตำบลน่องตรุษอำเภอเมืองตรังที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนจากน้ำท่วมกรมชลประทานก็เลยเห็นความสำคัญในการแก้ปัญหาพิจารณาทบทวนผลการศึกษาเดิมและการทำแผนงานศึกษาโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังจังหวัดตรังของเราในปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบหก นะคะมีท่านชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ติดตามสนับสนุนโครงการอย่างต่อเนื่องท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะท่านได้ลงพื้นที่จังหวัดตรังของเรามาติดตามเรื่องของโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังตอนนั้นเราเจอปัญหาผู้รับเหมาถุมงานใช่ไหมคะไม่ทำต่อไอ้เซ็ตตูมงานไม่โลกี้รอบจนกระทั่งกรมชลประทานโดยสำนักงานก่อสร้างชลประทานที่สิบเอ็ดนะคะซึ่งเป็นสำนักงานก่อสร้างขนาดใหญ่นะคะของกรมชลประทานมีพ่ออรุณอินุพัฒน์นะคะมากำกับเองเลยที่นี่มาคุ้มการก่อสร้างเองเลยตอนนี้ก้าวหน้าไปมากเลยค่ะคุณผู้ฟังค่ะซึ่งมันกระสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรสหกรณ์เรื่องการป้องกันบรรเทาอุทกภัยพื้นที่เกษตรกรรมและก็พื้นที่เขตเศรษฐกิจสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนานะคะภาคใต้ของเรานะคะแล้วการที่สำคัญในการขุดคลองพันน้ำมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำของแม่น้ำตรังได้ตอนนี้โครงการยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างแต่สามารถใช้ประโยชน์จากโครงการได้แล้วค่ะคุณผู้ฟังสามารถแบ่งการระบายน้ำจากแม่น้ำตรังไปได้ประมาณสามร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมันช่วยป้องกันลดความรุนแรงของปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่เมืองได้นะคะคุณผู้ฟังซึ่งแผนงานก่อสร้างกำหนดเสร็จในปีหน้าค่ะคุณผู้ฟังค่ะมีทางสะพานรถยนต์ทีแขวงทางหลวงกำลังดำเนินการกรมทางหลวงกำลังดำเนินการประตูระบายน้ำนะคะคุณผู้ฟังมีคลองพันน้ำน่องตรุดคลองช้างและก็มีประตูระบายน้ำอีกเพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังค่ะนอกจากนี้แล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนก่อนหน้านี้นะคะท่านได้มาติดตามนอกจากโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังแล้วท่านไปที่โครงการโครงการอาคารบังคับน้ำบ้านยานตาข้าวกันซึ่งผู้รับผิดชอบคือโครงการชลประทานตรังกรมชลประทานโครงการอาคารบังคับน้ำบ้านยานตาข้าวธรรมปรือคือคุณผู้ฟังตอนนั้นนะคะผู้นำท้องถิ่นในเขตยานตาข้าวนี่แหละแหละกับการประปาส่วนภูมิภาคสาขาย่อยยานตาข้าวทำหนังสือมาถึงท่านผู้ว่านะคะในสมัยนั้นเรื่องปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับกินสำหรับใช้อุปโภคบริโภคซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังของเรารองผู้วนัดส้มใจนะคะรองต่อยผู้ใจดีของเรานี่แหละค่ะก็มีหนังสือลงวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงผู้อำนวยการโครงการชลประทานตรังข้อรับการสนับสนุนโครงการก่อสร้างฝ้ายน้ำหล่อนคลองลำพีกุลเพราะว่าการประปาผู้ยานตาข้าวนี่เขามีพื้นที่ให้บริการน้ำประปาอยู่สองอำเภอคืออำเภอยานตาข้าวกับอำเภอปะเลียนคนใช้น้ำมี เจ็ดพันสามร้อย รายกำลังผลิตอยู่ที่สองร้อยลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงผลิตน้ำได้วันหนึ่ง ห้าพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรเอาน้ำดิบจากไหนจากคลองลำพีกุลนี่แหละค่ะถึงพอหน้าแรงเลยค่ะคุณผู้ฟังปัญหามันเกิดเพราะว่าน้ำในคลองลำพีกุลจะลดลงอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นไผ่แรงนะคะก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาซอบทรายไปสร้างฝ้ายกันน้ำไว้ชั่วคราวเพื่อยกระดับน้ำยกระดับน้ำในคลองลำพีกุลให้สามารถสูบน้ำดิบออกมาทำน้ำประปาได้ ถึงที่นี่นะคะแต่ว่ามันก็แก้ปัญหาแบบนี้ได้ไม่ตลอดหลอดฟังมันเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเพื่อให้มีความมั่นคงด้านน้ำกินน้ำใช้น้ำเพื่อการเกษตรมีการบริหารจัดการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมภัยแล้งนะคะการขาดแคลนน้ำเพิ่มประสิทธิภาพน้ำป้องกันบรรเทาอุทกภัยนะคะคุณผู้ฟังมันก็เลยต้องมีการศึกษาออกแบบก่อสร้างฝ้ายน้ำล้นคลองลำพีกุลนะคะเพื่อแก้ปัญหาน้ำดิบที่จะเอามาผลิตน้ำประปานี่ล่ะค่ะกระสอดรับกับนโยบายกระทรวงเกษตรคลอดคลองกับทิศทางการพัฒนาพื้นที่พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำและการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพมันก็เลยมาเป็นโครงการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำบานยานตาข้าวเพื่อที่จะได้จัดหาน้ำต้นทุนไปสนับสนุนกิจกรรมทางการเกษตรการอุปโภคบริโภคให้กับราษฎรในพื้นที่ทางอำเภอยานตาข้าวอำเภอปะเลียนมีประชาชนนะคะที่ใช้น้ำอยู่ เจ็ดพันสามร้อย ครัวเรือนและนายหยัดแรงเป็นคนเลยเนาะเพราะว่าว่าละว่าละบานว่าละบานนะคะกินปันนานง่ายๆเปิ้นเทการเกษตรอีกอกรอยว่ารายค่ะคุณผู้ฟังตอนนี้นะคะกำลังการผลิตนะคะคุณผู้ฟังแผนการดำเนินงานในอนาคตจากเดิมที่การประปายานตาข้าวผลิตได้สองร้อยลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงจะเพิ่มเป็นหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงในทันทีค่ะคุณผู้ฟังค่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งโครงการค่ะคุณผู้ฟังซึ่งนะคะวันนั้นคุณเอกชัยสร้างขพรามนะคะเป็นนายช่างชลประทานอาวุโสโครงการชลประทานตรังนี้ทันใดชี้แจงให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนได้รับทราบกันค่ะคุณผู้ฟังค่ะถึงที่นี้ค่ะคุณผู้ฟังนอกจากเรื่องนี้แล้วการแก้ปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรคุณผู้ฟังทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้รายงานท่านรัฐมนตรีเลยค่ะคุณผู้ฟังค่ะว่าของเรานี่คืออย่างที่เจ้านางเคยบอกเรารับน้ำซ่องดานด่านภูเข้าบรรทัดนะคะตามแนวแนวเถือกเข้าบรรทัดฟังปัตตาลุงฟังคอนนะคะและก็น้ำจากอ่าตอนกำเนิดของแม่น้ำตรังที่เข้าล่วงจังหวัดนครศรีธรรมราชถ้าเมื่อใดที่ถุงส่งน้ำท่วมน้ำจะดังถุงส่งเริ่มลดน้ำจะไหลลงแม่น้ำตรังเม็ดแล้วเลยเราจะเจอด้านนี้ด้านแม่น้ำตรังฟังหนึ่งฟังเข้าบรรทัดลาวกับน้ำปลาดินโคลนถล่มฟังนู่นแนวเถือกเข้าบรรทัดตั้งแต่อำเภอนายงยานตาข้าวปลาเลี่ยนนะคะยาวไปตรงนั้นเลยค่ะอากาจะได้รับผลกระทบคือเรารับน้ำจากช่องข้างนี่เรายกตรงกลางนี่ค่ะคุณผู้ฟังค่ะมันก็จะเกิดปัญหาน้ำซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะมีการขาดการด้านพืชพื้นที่ได้รับผลกระทบเป็นปันปรือมั่งด้านปศุสัตว์จะเจออะไรมั่งด้านประมงเป็นอะไรมั่งเพราะว่าบ้านเราคุณผู้ฟังนะคะมีการปลูกข้าวปลูกพืชผักไม้พ้นยืนตอนไม้ยืนตอนรวมถึงยางรวมถึงปาล์มแล้วซ่องแสนแปดหมื่นว่ารายคุณผู้ฟังสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะด้านปศุสัตว์นี่มีเกษตรกรทำปศุสัตว์เรื่องของโคเนื้อมีแค่ห้าพันตัวไปเรื่องของสุกรหรือว่าหมูเซ่พันว่าตัวไก่พื้นเมืองนี่มีเป็นแสนเซ่เมื่อนว่าตัว นะคะไก่เนื้อแปดหมื่นว่าตัวไก่ไข่อีกหมื่นว่าตัวแปดห้าพันว่าตัวรวมประมาณสองแสนห้าคุณผู้ฟังสัตว์เลี้ยงนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นมันจะมีพื้นที่เสบียงอาหารสัตว์และพื้นที่ปลูกหญ้าอะไรพวกนี้จะได้รับผลกระทบประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายอ่านี่คือประมาณการที่เจ้านางทำข้าวมาและเก็บรวบรวมข้อมูลมาที่นี่โปรดานประมงคุณผู้ฟังจังหวัดตรังเรามีตั้งเกษตรกรที่เลี้ยงตั้งในบ่อดินในกระชังมีตั้งปลาน้ำจืดปลาน้ำกร่อยกับคุณผู้ฟังค่ะนะเฉพาะปลาน้ำจืดนี่เส้นเจ็ดหมื่นว่ารายประมาณสองร้อยว่าบ่อปลาน้ำกร่อยที่เลี้ยงในกระชังประมาณเกือบห้าร้อยกระชังนะตามตามกระชังริมทะเลอะไรพวกนี้กันนะคะนะในป่าปลา ตีว่าเลี้ยงกันเนี่ยค่ะแล้วก็ยังเลี้ยงกุ้งทะเลซ่องบ่อลาวนะคะยังอย่างโอ้ลาวนะไม่นับลาวนะประมงดันประมงมีฟาร์มจระเข้กันคุณผู้ฟังในห้าอำเภอเออนะนี่เห็นไหมเราจะได้รับผลกระทบทันทีเลยเพราะว่าส่วนใหญ่มันต้องอาศัยน้ำเลยจะเป็นภัยแล้งหรือว่าน้ำท่วมได้รับผลกระทบเม็ดค่ะคุณผู้ฟังค่ะซึ่ง นะคะคุณผู้ฟังดันมันจะมีการช่วยเหลือเกษตรกรและตามระเบียบของกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินนะคะที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันแต่วันนี้เจ้านางขออนุญาตไม่แล่งถึงเรื่องของความช่วยเหลือรายละเอียดเพราะว่าพื้นที่บ้านเรายังไม่ประสบภัยเรื่องนี้ที่ถ้าว่าเป็นพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือที่เขาเจอปัญหาตั้งแต่โกนเส้นเรืออะไรต่ออะไรมาเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังนั่นแหละค่ะรัฐบาลกระจายงบเนี่ยค่ะไปช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติให้กับพี่น้องเกษตรกรแต่นี่เอามาลาวไว้ก่อนลาวไว้ก่อนว่าถ้าเราเกิดนะคะทันทีที่เกิดเจ้านางจะมาอธิบายเลยว่าพืชไอ้นี่ได้กี่รายรายละเต่าได้เก้านะคะประมงได้เต่าร้อยอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้แต่ตอนนี้ข้อข้อแรงถึงภาพรวมกันไปก่อนนะคะคุณผู้ฟังค่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่เราจะต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ซึ่งในการคุณผู้ฟังนะคะในการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆเรายังไม่รู้ที่นะตอนนี้ว่าจะมีกระทรวงไหนลงมาพื้นที่จังหวัดตรังลาวไม้นอกเหนือจากเตพานมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านมาแล้วใช่ไหมคะมีท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาอ่าท่านก็มาแล้วท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์และท่านเป็นรองนายกด้วยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ท่านก็มาแล้วซึ่งท่านได้มาติดตามโครงการที่จังหวัดตรังจะเสนอข่าวที่ประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดกระบี่ในกลางเดือนนี้เดี๋ยวต่อเช้ามาเล่าเรื่องโครงการดีๆของจังหวัดตรังที่เตรียมพร้อมนำเสนอที่ครม.ที่ประชุมครม.สัญจรนะคะคุณผู้ฟังนะคะวันนี้เล่าเรื่องของการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีในพื้นที่จังหวัดตรังของเรากับโครงการดีๆที่เราได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนงบประมาณมาจากรัฐบาลมาดำเนินการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่กันก่อนค่ะ